สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีข้อคิดดีๆค่ะนำมาฝากกัน จงมองทุกวันในแง่บวกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะหามันได้น้อยก็ตาม และถึงแม้ในวันที่เราเจอเรื่องแย่ๆ ชีวิตเราก็ไม่ได้แย่ตามเรื่องนั้นๆ และหากแต่คุณมีความคิดเพียงด้านลบ ก็จะไม่มีวันทำให้คุณมีชีวิตในด้านบวกได้ เราควรจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามี แล้วปล่อยสิ่งแย่ๆให้ผ่านไป แล้วความสุขจะอยู่ที่คุณค่ะ และในบางครั้งสิ่งที่คุณตามหา มันจะตามหาตัวคุณเองค่ะ โดยที่เราไม่ต้องแสวงหาใดๆเลย และบนเส้นทางที่ยากลำบาก เราอาจจะเจออุปสรรคมากมาย แต่ปลายทางก็ยังมีความสวยงามที่รอคอยเราอยู่ ก็สู้กันต่อไป รู้ว่าหนัก รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมันไปได้ค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้ๆกันต่อไปนะคะ